พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุกสันรูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า กามังยะหิ อิจสีเตนังคฉะดังนี้ ความย่อว่า ภิกษุรูปนั้น ถูกนำไปยังธรรมสภา พระศาสดาตรัสถาม ดูกรภิกษุ ได้ยินว่า เธอกสันจริงหรือ กราบทูลว่า จริงพระเจ้าข้า ตรัสถามว่า เธอกสันเพราะเหตุใด กราบทูลว่า เพราะเหตุกามคุณ ลำดับนั้น พระศาสดาจึงตรัสว่า ดูกรภิกษุ ขึ้นชื่อว่ากามคุณเหล่านี้ เช่นกับลูกชนัก เมื่อได้ที่ตั้ง ในหัวใจครั้งเดียว ย่อมให้ถึงความตายได้ทีเดียว เหมือนชนัก อันปักเข้าไปแล้ว ยังจระเข้ให้ถึงความตายฉะนั้น แล้วทรงนำเรื่องอดีต มาตรัสเล่า ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์ เสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสีโดยธรรม วันหนึ่งพระพาดอุทยาน เสด็จไปถึงฝั่งสาโบกรณี พนักงานผู้ชำนาญในการฟ้อนรำ ขับร้องเป็นต้น ก็ประกอบการฟ้อนรำ ขับร้องถวาย ปลาและเต่าทั้งหลาย ที่สาโบกรณี ต่างก็มารวมกัน เพราะมีใจจดจ่อ อยู่ในเสียงขับร้อง ว่ายน้ำตามพระราชาไป พระราชา ทอดพระเนตรเห็นฝูงปลา ประมาณเท่าลำตาล ตรัสถามอมาตย์ทั้งหลายว่า เหตุไรหนอ ปลาเหล่านี้ จึงเที่ยวตามเรา พวกอมาตย์กราบทูลว่า ปลาเหล่านี้ คอยรับใช้พระองค์ พระราชาโปรดปรานว่า แม้ปลาเหล่านี้ ก็ยังคอยรับใช้เรา จึงทรงตั้งอาหารไว้ ประจำวันของปลาเหล่านั้น เจ้าหน้าที่ ต้องหุงข้าวสารหนึ่งอัมมนะ ทุกๆวัน ต่อมา ปลาทั้งหลาย ถึงเวลาให้อาหาร บางพวกก็มา บางพวกก็ไม่มา อาหารก็เสีย เขาจึงกราบทูลความนั้น แด่พระราชา พระราชารับสั่งว่า ตั้งแต่นี้ไป จงตีกลองเวลาให้อาหาร เมื่อพวกปลามารวมกัน ตามเสียงกลองแล้ว ก็จงให้อาหารเถิด ตั้งแต่นั้น พนักงานผู้จัดอาหาร ให้ตีกลองแล้ว จึงให้อาหารแก่พวกปลาที่มารวมกัน แม้พวกปลาเหล่านั้น ก็มารวมกันกินอาหาร ตามสัญญาเสียงกลอง เมื่อพวกปลามารวมกัน กินอาหารอยู่อย่างนั้น มีจระเข้ตัวหนึ่ง มากินปลา เจ้าหน้าที่จัดอาหาร จึงกราบทูลแด่พระราชา พระราชาทรงสดับดังนั้น จึงรับสั่งว่า ท่านจงเอาชนัก แทงจระเข้ที่เข้ามาในเวลากินปลา แล้วจับตัวให้ได้ เขารับพระราชโองการแล้ว กลับไปลงเรือคอยอยู่ ได้ใช้ชนัก แทงจระเข้ซึ่งเข้ามากินปลา ชนักเสียบติดหลัง จระเข้นั้น จระเข้ได้รับความทุกขเวทนา จึงหนีพาเอาชนักนั้น ติดไปด้วย เจ้าหน้าที่จัดอาหารทราบว่า แทงถูกจระเข้แล้ว เมื่อจะว่ากับจระเข้นั้น จึงกล่าวว่า เจ้าปรารถนาในที่ใด ก็จงไปในที่นั้นเถิด เจ้าเป็นผู้ถูกชนะ ของเราแทงแล้ว เจ้าเป็นผู้โลภ ด้วยอาหารแท้ เมื่อติดตามปลาทั้งหลายมา ก็ถูกอาหาร มีเสียงกลองกำจัดเสียแล้ว แม้ในที่ที่ท่านไป ท่านก็จะไม่มีชีวิต จระเข้นั้น ไปถึงที่อยู่ของตนแล้ว ก็ตาย พระศาสดา ครั้นทรงแสดงชาดกนี้แล้ว ตรัสรู้แล้ว ได้ตรัสว่า บุคคลเห็นแก่โลกามิตร แม้อย่างนี้ ชอบประพฤติตามอำนาจของจิต เขาย่อมเดือดร้อนอยู่ ในท่ามกลางหมู่ญาติ และสหาย ดุจจระเข้ผู้ติดตามปลา ไปถูกแทงฉะนั้น พระศาสดา ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจธรรม แล้วทรงประชุมชาดก ครั้นจบสัจธรรม ภิกษุกสัน ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ส่วนพระเจ้าปาราณสี ในครั้งนั้น ได้มาเป็น เราตถาคต ชนี้แล